Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
เอาเป็นจังไดเอาไปนี่ เอาคือเป็นจังสั้น
เอา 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 เอิ้นเป็นหยังบ่ปาก กูว่ามันไปไส กูเหลียวหา กูก็ว่ามันไปไส มันอยู่นี่ติ มึงไปเก็บบักขามซอยยายบ่นี่บักนาว
เดี๋ยว คันเกมมันหยุดได้เลยสิไปแล้ว ห่วย
เดี๋ยวจังใดมันสวยมันซ่าแล้ว แม่ค้าเขาก็มาถ่าเอา ไปเก็บซอยยายเดี๋ยวนี้ลูก โอ้ เซาเล่นได้บ่
เจ้าสิไปไสก็ไปยาย
ป๊าด มันคือบ่มักดีแท้หลานนี่แม่ เหลียแฮงยายฮักยายแพง เออ ไป
เอ้า แม่ใหญ่นี่แม่ง กูกำลังเล่นเกมอยู่ เออ ไปไป
มา เก็บบักขามซอยกูเนี่ย เว้าม่วนก็แล้ว เว้านี่ก็แล้ว ใจง่ายแล้ว เก็บบักนาวซอยยายซะก่อน ซอยแม่ซะก่อนเนี่ย เห็นบ่นี่บักนาวเนี่ย เป็นหยังจังบ่สนใจกับเรื่องการทำมาหากินแท้ลูก เฟส เอา บ่สนใจ
ก็ฟังอยู่แหม
สิได้เก็บ เก็บแล้วให้บักหล่าเอาเงินไปโรงเรียน ค่ารถไปโรงเรียน ไปซื้อไปกิน
ครับ ครับ
เออ ครับ เก็บเนี่ย เก็บเอาหน่วยแบบนี้เด้อลูกเด้อ
เอาแบบนี้แม่นบ่
เอา เปิด มาขายหยังล่ะ
ก็มีส่ำนี้ล่ะ เบิ่งเอา
ขายบักนาวนี่ติ
กับบักนาวบักกูดนี่ล่ะ ป๊าด เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้เงิน ก็ได้เงินหลายส่ำนี้เลยติวะ ได้หลายเลยครับยาย
ติ เต็มออมสินบ่ ใส ออมสินบักหล่า
ให้เบิ่งนี่ ให้เบิ่ง
ป๊าดโอ้ย
หนัก หนักอึ้งตึงเลยนี่
มันเป็นตาฮักแท้ลูก ลูกหล่าหลานยาย นี่ล่ะ เพิ่นว่าลูกหล่าขยันทำมาหากิน อดออม อันสิ่งใดบ่พอซื้อก็อย่าซื้อ โอ้ย ยายภูมิใจหลายลูกหลาน โอ้ มาละมา มา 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 มาเอาคาถาหัวใจเศรษฐี ทุกคนจำไว้ให้ดี ทุกคนจำไว้ให้ดี อยากเป็นเศรษฐีต้องปฏิบัติ จำกันให้ชัดละมีสี่ประการ ข้อหนึ่งขยันทำงาน ข้อหนึ่งขยันทำงาน ไม่ช้าไม่นานเงินทองไหลมา ข้อสองทรัพย์สินนานา ข้อสองทรัพย์สินนานา ที่เราได้มารักษาให้มั่น ดูแลป้องกันทุกกรณี
ป๊าดว่ะ คือเงินหลายแท้
เอา กูไปขายบักนาวมา กูเลยได้เงินหลาย กูว่าสิเอาไว้ทะเลียนล่ะ
โอ้ คันลงทุนเบิดนี่ โอ้ คิดว่าเฮากำไรเนาะ เชื่อเฮานี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ โอ้ย เชื่อเฮาโลด
ข้อ 3 ให้คบคนดี ข้อ 3 ให้คบคนดี คบคนที่มีน้ำใจสดใส คบกันด้วยความจริงใจ คบกันด้วยความจริงใจ ไม่มีเลศนัยเป็นคนเจ้าเล่ห์ ไม่เที่ยวเสเพไร้คุณธรรม ไม่เที่ยวเสเพไร้คุณธรรม ข้อ 4 ประหยัดพอเพียง ข้อ 4 ให้ประหยัดพอเพียง เราต้องหลีกเลี่ยงใช้จ่ายเกินตัว เก็บไว้ดูแลครอบครัว เก็บไว้ดูแลครอบครัว อย่าหลงเมามัวไปค้ายาเสพติด อย่าหลงเมามัวไปค้ายาเสพติด ประเดี๋ยวชีวิตเราจะถูกทำลาย
ขอบคุณครับ คุณลูกค้าที่มาจากทั่วทุกสารทิศมาสั่งซื้อมะนาวของผมนะครับผม ที่ปลูกเองจากสวน ยายอยู่ไสน้อ
เอาเสียงผู้ใดคือเสียงน้องเฟิร์สแท้ โอ้ย ยายคึดฮอด ยายคึดฮอด ยายอยู่ผู้เดียวคึดฮอดบักหล่าไปตั้งมาเดือนสองเดือนหายหน้าหายตาไปไสลูก แม่คึดฮอด กินข้าวก็บ่ลง ปลาตัวใหญ่ปานใดแม่ก็กินบ่ได้ คึดฮอดลูกหลาย
วันแม่ปีนี้เด้อครับ ลูกบ่มีหยังหลายดอกครับ เป็นค่าตอบแทนที่ว่าเลี้ยงดูผมมาแต่น้อยเท่าใหญ่เด้อครับ บ่มีหยังหลายดอกครับ
โอ้ย ลูกหล่าเอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อลูกเด้อ ที่บักหล่าเป็นคนดี หาเงินหาทองก็ได้
เปิดเบิ่งดูล่ะ
ป๊าด ซื้อทองมาฝากยาย ขอบใจหลายๆ ลูกคำที่ฟังความพ่อความแม่ นี่ล่ะเพิ่นว่า ลูกเต้าฟังความพ่อความแม่นี่มีแต่ได้ดิบได้ดี เพิ่นว่าคันบ่ฟังความพ่อความแม่ ผีแก่ลงหม้อนรก คันผู้ใดลูกเต้าคันฟังความพ่อความแม่นี่ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เฮ็ดอันใดก็ฮั่งก็มี ให้บักหล่าเจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
เปิดเบิ่ง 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 นี่ให้เบิ่ง
ป๊าด มาหลายแท้